เอาล่ะสวัสดี เอาล่ะสวัสดีชมด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ผมตาในการซึ่งวันนี้ เราอยู่ในเกมเหล็กจริง EP 2นั่นเอง ครับซึ่งในวันนี้เราจะมา ไฟกับไมดัสซึ่งแต่ตอนนี้เรายังไฟไม่ได้เพราะว่า เลเวลของเรายังไม่ต่ำ ยังไม่เยอะ เยอะ นะ เดี๋ยวผมรอแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ก็เริ่มโหลดใกล้เสร็จแล้ว รอไปก่อน ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว เร็วเร็วโอเค พอเราเข้ามาในตัวเกมปุ๊บ ต่อไปก็อัพตัวละคร Ambush เลยดีกว่า เกาะเลย เกาะเนี่ยคือสำคัญสุดเลยเกาะ เนี่ยคือสำคัญสุด เพราะว่า เกาะเนี่ยคือมันจะช่วยเพิ่มเลือดเรา รางวัลดิ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง ที่ผมอยากได้ไนตี้บอยเพราะว่าไนตี้บอยเก่ง
สรุปก็หมูยอ
<coughs> ดีเจก็ต้องขอไปกันด้วย
ไม่ได้
ก็400 400ไป เปล่าบ้อง ไม่ได้แบบ
มันต้องกินก่อนอาหารนะของ
รอกันไป ค่อนข้างนานน่ะ เราไปประทะโอ้ยกดโดนอีกแล้ว กดตัวหลายรอบแล้ว
กินตอนเช้า
แป๊บ รอบนี้ผมจะกดไม่โดนแล้ว นี่คือมันจะเป็นแบบ quest
มีอีกนะกินเลยเนี่ย นู่นมีชามนึงเนี่ย
เรียนแรกนี่ เราจะกดล็อกตัวละครที่ชื่อว่า
เลย มีให้มันชาม
ไอดีอะไรนะเมโทรเราจะกดล็อกได้นะ เรื่อง70อ่ะแต่ต่อไปจะเล่นไม่ได้เพราะต้องไปอัปเกรด
โอ้ยผักไปเหี่ยวหมดแล้ว
ในขณะแรก <coughs> ไป
จะต้มก็เดี๋ยวนอนก่อน
จังหวัดนนทบุรีสั่งปิดวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัด 2เป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรกันละปีเนี้ย
โห อันนี้เข้ากับสถานที่ของแอมบูชเลย
อืม
Go แล้วภาพเนี่ยสีนี่คือแบบทำมาไม่ได้ดีเลย ไปเต็มหน้าเนี่ย เตะโดนด้วย เอาเป็นอะไร ไม่ทันอีก โอ้ย โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย
นะ
ไม่เหนียวไหมอ่ะ
เหมือนข้าวเหนียวเลย
ไม่เหมือนอ่ะ
เละ
มีเสียงก็ต้องขออภัยกันด้วย
เฮ้ยแต่กินกับน้ำพริกมันไม่เละนะเว้ยนิ่มดีนะ ไข่ไหม้แล้วมั้งกูว่า
ปิดไฟไปแล้ว
มึงตักไอ้ที่มึงไม่กินนะเอาไว้ในชามแล้วมึงยกหม้อไปเลยดีกว่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียว
มีสองอย่างไม่ช้อนแตกก็ถ้วยแตกก่อนนะถึงจะเอาข้าวออกจากช้อนได้
เอาเฮ้ยกลับข้าง
เออมาเปลี่ยนใช้พนมรุ้งอ๋อมันข้าวหอมมะลิ100%ที่หายเลยกูไปใส่ถ้วยครึ่งแน่
เฮ้ยกลับข้าง กลับมา
ถ้า100%ต้องข้าวถ้วยน้ำถ้วย
โอ้และได้ quest เดียวด้วยโอ
ช้อน้หักก็ถ้วยแตกก่อนอ่ะถึงเอาข้าวออกได้
ไม่ได้กากเว้ย VIP ก็คือต้องหุ่นยนต์ที่ได้โหดที่สุด เฮ้ยเราจะสู้นี่ อะตอมตอนนี้เรายังไม่ชนะเพราะว่าตอนนี้อะตอมนี่มัน เมื่อกี้เนี่ยเผลอกดลืมไปนะว่ามีสมาร์ทแต่ว่าจะมีตังเหรียญพอไหมเนี่ย ไม่ยังซื้ออะไรได้เลย เปล่าๆเลย ไป
ว่า
รอไป ว่าเราจะชนะอะตอมได้ไหม
อ่ะ นั่งเลยลูก
ตั้งเหรอ ไก่ถั่วดำไม่อร่อยนะ
ฮะ
ไก่ถั่วดำไม่อร่อย
นึกไงลูกชามนึง พ่อมึงอิ่มยังอ่ะ ตื่นกลางดึกจะต้อง
มาแก้แค้นกันต่อแล้วแขนอะตอมเป็นอะไรอย่างนั้นนะ
แม่เก็บ ท้องว่างๆ
แขนอะตอมเนี่ยคือเป็นแขนอะตอมอัปเกรด แขนอะตอมอัปเกรดนี่แบบน่า
เดี๋ยว
คือแบบ
กว้าง
คือแปลกมากเลยนะคือแขนมันเนี่ยคือนิ้วของมันเนี่ยมันจะสลับข้างกันเลย
ตั้งแต่
ปกติมันจะแบบงอได้ไหมแต่เนี่ยคือมันไปสลับกันคนละข้างเลย
ต้องสูตรตัดหมดแล้ว
ตายเลย
อะไรนะ
ตาย
ถั่วงอกให้กินตอนเย็นกินตอนเย็นเดียว
หัวโขกยังหัวโขกไม่โดนเลย
กินตอนเย็นไง
หัวโขกปอบแล้ว เตะโดนด้วยเยี่ยม จะตายจะตาย โอ้ย มันจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อย โอ้ แพ้
อร่อย
You fail.
อร่อยลูก
Oh no. Fail ได้ไง
เออ ตักให้มันหมด
กระเทียมหิมะนะ
วัด จบดันนัว เราสู้อะตอมไม่ได้เราต้องอัพ
กระเทียม ได้ไม่นี่ไขมัน ล้างไขมันไปด้วย
อืม
เก่ง
สู้กับนี่ได้ไหม เรากลับกด VIP แล้วเนี่ย อันนี้อะไร
พิธีที่ฐานล่าง ที่เปลี่ยนไปด้วยประหลอด กระป๋องมีจี
ดูก่อนคืออะไร
นี่คือมหาเถระแห่งอามัน จากวิหารเมืองที่ มีโซ่สายสิญจน์กั้นอาณาเขต
อืม
รอบบ่อพิธี เพื่อเตือนผู้คิดล่วงล้ำ ไม่ให้ใครเข้าไป ไม่มีการเตรียมการแม้แต่อย่างเดียว
อะไรอ่ะ คือ
ไม่มีของข้างใน ไร้ตุ๊กตาทาส
มันก็
การถูกนำมาฝังในที่แบบนี้ ยิ่งกว่าตาย
กดอะไรไม่ได้เลย
อย่าได้บังอาจแม้แต่คิด มีรูปปั้นผู้พิทักษ์6ตัวรอบบ่อ หันเข้าด้านในแทนที่จะหันออก อะไรในบ่อ ไม่ได้ถูกล่ามเพื่อดึงขึ้น แต่เพื่อรั้งไว้ให้จม นี่ไม่ใช่สุสาน
เอาทันที ก็แค่นี้แหละครับ คือก็เราไม่สามารถสู้กับอะตอมได้ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาแก้แค้นกับอะตอมให้ได้ เราก็จะชนะให้ได้ด้วย โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ชาจากไคโร